สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ปุ๊มีคำคมมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ ดิ้นรนแทบตายสุดท้ายไม่มีอะไรที่เป็นของเรา แม้แต่ลมหายใจเอาไปไม่ได้สักอย่าง วันนี้นะคะมาออกกำลังกายกับปุ๊กันค่ะ เริ่มจากเรานอนหงายนะคะ พยายามเอาส้นเท้าชิดติดก้นให้ได้มากที่สุดค่ะ แขนวางไว้ข้างลำตัวนะคะ พยายามกดไหล่ศอกฝ่ามือให้ติดพื้นตลอดเวลานะคะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกนะคะ เราดันสะโพกขึ้นค่ะ ขมิบก้นไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หย่อนสะโพกลง หายใจออก ดันสะโพกขึ้นค่ะ ขมิบก้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ปล่อยลง ทำตามลมหายใจเข้าออกของตัวเองนะคะ หายใจออกดันสะโพกขึ้น ขมิบก้นให้แข็งๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ช้าๆนะคะ ไม่ต้องทำเร็วค่ะ จังหวะหายใจออกดันสะโพกขึ้น แล้วขมิบก้นนะคะ ขมิบก้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เซตที่2นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกดันสะโพกขึ้นค่ะ หายใจเข้า ปล่อยสะโพกลงนะคะ หายใจออกดันสะโพกขึ้นค่ะ ขมิบก้นไว้นะคะ หายใจเข้า ปล่อยสะโพกลง หายใจออก ขมิบก้นให้แข็งๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออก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 ผ่อนคลายท่าค่ะ